เที่ยวทอดน่อง EP นี้นะครับ เสกโต้งพาเพื่อนๆตะลอนเที่ยวโอซาก้าแบบ one day trip ออกไปเยือนปราสาทโอซาก้าสัญลักษณ์ของเมืองพาไปชมวิวจากมุมสูงที่ tempozan แล้วต่อด้วยไคยูคังหนึ่งใน aquarium ที่ดีที่สุดของประเทศญี่ปุ่น ปิดท้ายวันกับการไปตระเวนหาคุชิคัตสึอาหารขึ้นชื่อของโอซาก้า EP นี้เราเที่ยวกันแบบชิวๆจ้าไปเลย หลังจากที่ EP ที่แล้วนะครับ เสกโต้งได้พาเพื่อนๆเที่ยว Universal Studio Japan กันยันสวนสนุกปิดเลยนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้เดินทางออกมาที่ย่านสถานีชินอิมามิยะ เพื่อเข้าพักในโรงแรมราคาประหยัดที่มีชื่อว่า Hotel Sipang ครับสำหรับลักษณะของห้องพักที่นี่นะครับก็จะเป็นห้องพักที่แบ่งซอยออกไปเป็นห้องเล็กๆๆๆๆนะฮะด้วยขนาดประมาณ 6 ตารางเมตรเท่านั้นครับใน 1 ห้องเนี่ยก็สามารถเข้าพักได้ประมาณ 1-2 คนฮะแต่ว่าเห็นห้องเล็กๆอย่างนี้ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ใช้ครบถ้วนนะครับและนอกจากพื้นที่ภายในห้องพักแล้วนะครับทางโรงแรมยังได้จัดเตรียมพื้นที่ส่วนกลางเอาไว้ให้ได้ใช้งานกันด้วย ทั้งพื้นที่รับประทานอาหารพื้นที่ห้องครัว ตู้กดน้ำนะฮะรวมไปจนถึงในส่วนของห้องสุขาและก็ห้องอาบน้ำที่แยกออกจากกัน โดยห้องสุขานะครับก็จะติดตั้งส้วมตามแบบฉบับมาตรฐานญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ภายในห้องอาบน้ำเนี่ยก็จะเป็นตู้อาบน้ำที่มีทั้งแชมพูสบู่ให้ใช้งานพร้อมเลยล่ะครับ ด้านนอกห้องอาบน้ำนะฮะก็จะมีอ่างล้างมือรวมไปจนถึงไดร์เป่าผมเอาไว้ให้ได้ใช้งานกันด้วย เพียงเท่านี้เราก็พร้อมที่จะออกไปเที่ยวด้านนอกกันละจ้า สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ อยู่กับเสกโตอีกแล้วนะฮะ และนี่คือรายการ
เที่ยวทอดน่อง
ใช่ หลังจากที่ EP ที่แล้วเราพาเพื่อนๆไปสนุกกันที่ Universal นะครับ เมื่อคืนเนี่ยเราก็มาพักโรงแรมราคาประหยัดเนาะ
ใช่
ชื่อโรงแรมซีปังนะฮะ ก็เป็นห้องเล็กๆ แบบเล็กเล็กจริง
เล็กอย่างนั้นแต่มีทีวีตู้เย็นมีแอร์นะ
เออ อืม
เนอะคือนอนไม่รู้นะเราว่าแบบ มันก็ใช้ไว้นอนอ่ะ
เออ
มันก็แค่นั้นน่ะคือ เบียดได้
ใช่ มันสามารถกางฟูกได้2คนแบบไม่เต็ม
เออได้ แบบ คือตัวเหลือๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเตียง3 ฟุตอะ
ก็ถ้าเกิดใครที่อยากมาเที่ยวแบบประหยัดประหยัดนะครับ ก็สามารถเอาโรงแรมโฮเทลซิปังไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกได้เนาะเพราะเขาก็มีนอกจากที่พักนะเขายังมีพวกชากาแฟน้ำดื่มให้ฟรีด้วย
ใช่
มีตู้ไมโครเวฟอะไรพร้อมเผื่อว่าเพื่อนๆจะไป
อืม เครื่องซักผ้า
น่ะก็คือแบบสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมที่สำคัญคือมีอ่างน้ำร้อนด้วยออนเซ็น
เออ
ก็สามารถลงมาแช่ได้
คือครบอะ
แต่ว่ามันเปิดเป็นเวลาแค่นั้นอ่ะ
อืม
หลังจากที่เราพักกันไปแล้วเต็มอิ่มนะฮะ วันนี้เนี่ยเราก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวในโอซาก้าจ้า แล้วเราก็มีบัตรนี่แท้แดน
คือบัตรอะไร
เป็นบัตร Osaka Amazing Pass One Day นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะใช้เดินทางด้วยรถไฟใต้ดินในโอซาก้ารวมถึงเข้าสถานที่เที่ยวหลาย ๆ สถานที่ฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนั่นเอง และที่แรกที่เราจะพาเพื่อนๆมาก็คือสัญลักษณ์สำคัญของโอซาก้านั่นก็คือปราสาทโอซาก้าจ้าไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับ ก่อนที่จะเข้าไปด้านในตัวปราสาทนะครับ เรามาถึงช่วงสาระเร็วกันดีกว่านะฮะ หากเพื่อนๆลองสังเกตรอบๆปราสาทโอซาก้าให้ดี ไม่ว่าจะเป็นฐานปราสาทรั้วหรือกำแพงก็ตามนะครับ เราจะเห็นหินก้อนยักษ์ก้อนมหึมาจำนวนมากมาย ที่ถูกนำมาจัดวางเรียงกันเอาไว้ เพื่อให้ปราการแห่งนี้มั่นคงและแข็งแรงนั่นเองครับ อย่างหินก้อนนี้เนี่ยมีน้ำหนักมากถึง 130 ตันเลยทีเดียว คิดว่าอันนี้คือหินก้อนเดียวปะ
น่าจะเป็นหินก้อนเดียว
เหมือนแบบแผงใหญ่มาก แล้วคำถามคือคนในสมัยนั้นยกหินก้อนขนาดนี้มาได้ยังไง เออ
อย่างญี่ปุ่นก็คงต้องมีเครื่องจักรอะไรมั้งป่ะ รถไฟยังมาตั้งแต่ตอนนี้นี่เลยนะ ใช่ไหมอ่ะ
สำหรับคำตอบในเรื่องของการขนย้ายหินก็ได้ถูกจัดแสดงเอาไว้ในปราสาทโอซาก้าเรียบร้อยแล้วครับ นั่นก็คือการนำหินขึ้นวางบนแท่นไม้ แล้วก็กลิ้งมาบนไม้ท่อนกลมๆมาเรื่อยๆนั่นเอง หินบางก้อนถูกขนย้ายมามากกว่า 100 กิโลเมตร เพื่อนำมาสร้างเป็นฐานปราสาทที่มั่นคง รวมถึงรั้วปราการอันแข็งแกร่ง แต่สุดท้ายก็ไม่อาจทัดทานแรงระเบิดที่เกิดขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้ และปราสาทที่ทุกคนเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ ก็เป็นปราสาทโอซาก้าที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่อีกครั้งนึงนั่นเองครับ โดยภายนอกยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของปราสาทแบบโบราณดั้งเดิม แต่ภายในได้มีการออกแบบให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นบันไดขึ้นลงที่มีความลาดชันตามมาตรฐานสากล หรือแม้กระทั่งลิฟต์โดยสาร ภายในอาคารปราสาทแต่ละชั้นได้ถูกออกแบบให้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่บอกเล่าเรื่องราวในอดีตกว่าที่จะรวบรวมประเทศญี่ปุ่นให้กลายเป็นหนึ่งเดียวได้รวมไปจนถึงประวัติความเป็นมาของปราสาทโอซาก้าหลังนี้ครับ สำหรับใครที่อยากลองแต่งกายย้อนยุคไปในสมัยโทโยโทมินะครับ ภายในปราสาทเนี่ยก็มีให้บริการ รวมไปจนถึงสามารถถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้อีกด้วยล่ะฮะ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของปราสาทโอซาก้านะครับ ก็จะอยู่ที่ชั้นบนสุดของหอคอยชั้น 8 ที่ตรงนี้นอกจากเราจะสามารถชมวิวเมืองโอซาก้าได้อย่างสุดลูกหูลูกตา เรายังสามารถชมสถาปัตยกรรมความงามที่แอบซ่อนอยู่บนหลังคา อย่างรูปปั้นชาจิโฮโกะซึ่งเป็นสัตว์ในตำนานที่มีตัวเป็นปลาหัวเป็นเสือ รวมไปจนถึงเสือฟุริวสีทองที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ระเบียงทางเดิน ที่ต้องมองมาจากระยะไกล หรือดูได้ภายในพิพิธภัณฑ์ครับ และตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนจุดชมวิวชั้น 8 ของปราสาทโอซาก้าแล้วนี่
ใช่ครับ
เพื่อนๆก็สามารถเดินดูวิวได้รอบด้านเลยเนาะ
อืมก็มีอะไรให้ดูแบบหลายอย่างเนาะแล้วก็คนเยอะเหมือนกัน
ใช่
เนาะ
ก็คือ feel ของปราสาทโอซาก้ามันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับพิพิธภัณฑ์เนาะ มันจะไม่ได้เป็นอารมณ์แบบปราสาทลูกยุคเก่าอะไรประมาณนี้นะ มันจะไม่เหมือนกับที่เราเคยพาเพื่อนๆไปที่มัตสึโมโตะอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่าปราสาทเดิมอ่ะมันเคยถูกทำลายไปในสมัยสงครามโลกครั้งที่2
อืม
และอันเนี้ยเขาก็สร้างขึ้นมาเหมือนแบบเพื่อเป็นอนุสรณ์เอาไว้ระลึกเป็นสัญลักษณ์ของเมืองอะไรประมาณอย่างนี้นะครับผม อ่ะตอนนี้ก็ เดินจนทั่วปราสาทแล้ว เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ต่อไปกันดีกว่า
ไป
บ๊าย แม้ว่าภาพเมืองของโอซาก้าที่เราเห็นในทุกวันนี้นะครับจะเป็นเมืองที่สวยงามศิวิไลซ์แต่ว่าครั้งหนึ่งในอดีตที่แห่งนี้เคยถูกโจมตีในสมัยสงครามโลกครั้งที่2จนแทบจะไม่เหลืออะไรเลยครับ ก่อนที่จะออกไปจากบริเวณปราสาทโอซาก้านะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปแวะรำลึกถึงความทรงจำอันขมขื่นของชาวโอซาก้าในอดีตกันที่พิพิธภัณฑ์สันติภาพโอซาก้าหรือที่มีชื่อเรียกว่า Osaka International Peace Center ครับ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่อัดแน่นไปด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามครั้งสำคัญของญี่ปุ่นนั่นก็คือสงครามโลกครั้งที่2ภายในพิพิธภัณฑ์ได้มีการรวบรวมเอาเอกสารหลักฐานต่างๆภาพถ่ายและเศษซากปรักหักพังรวมไปจนถึงแบบจำลองของลูกระเบิดที่ถูกใช้ในสงครามครั้งนั้นมาจัดแสดงเพื่อให้คนรุ่นหลังได้ดูกันครับนอกจากนี้ ภายในพิพิธภัณฑ์ยังบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์การโจมตีทางอากาศที่แทบจะทำลายล้างเมืองโอซาก้าไปทั้งเมืองและฆ่าชีวิตผู้คนที่อยู่อาศัยภายในบริเวณนี้ไปไม่น้อยซึ่งทั้งหมดล้วนแล้วแต่สะท้อนให้เห็นถึงความโหดร้ายของสงครามที่เกิดขึ้นจากการตัดสินใจของคนบางกลุ่มแต่ผู้ที่ได้รับผลกระทบหรือบาดเจ็บล้มตายกลับกลายเป็นประชาชนตาดำๆที่ไม่รู้เรื่องหรือมีอำนาจในการร่วมตัดสินในครั้งนั้นเลยและนี่ก็คือความผิดพลาดในอดีตที่ไม่อาจแก้ไขก็ได้แต่หวังว่าอนาคตจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก นี่แล้วตอนนี้เรากำลังพาทุกคนมาที่ต่อไป
ใหญ่มาก
ใช
ดูดิ
่
อลังการมากเลย
มาที่นี่เราก็ไม่ต้องเสียตังค์นะจ๊ะใช้บัตรเบง เบงเลยชื่อ Yeah อาริกาโตโกไซมา เอาไหนเอาใส่หรือเอานี้ รอ30นาที
อ๋อโอเคไหม
รอไหม
หรือว่าไม่รอ
รอ ไม่รอดีกว่า
ไม่รอก็ได้
อ่ะอันนี้ สำหรับการขึ้นกระเช้ามานะทุกคนใครที่ใช้บัตร Osaka Amazing Pass เนี่ยก็สามารถเลือกขึ้นได้ทั้งกระเช้าแบบธรรมดาเนาะแล้วก็กระเช้าแบบพื้นใสนะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมเลยเพียงแต่ว่ากระเช้าพื้นใสเมื่อกี้รอนานไปหน่อยเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะเสียเวลาไปทำอื่นๆเราก็เลยนั่งแบบธรรมดาเอาแบบชมวิวพอประมาณนี้จ้า ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะครับ ตอนนี้เราก็ลงมาจากชิงช้าสวรรค์แล้วนี่ชิงช้าสวรรค์อยู่ตรงนี้นะฮะ
รอบหนึ่งเนาะ
แล้วก็เมื่อเพื่อนๆมาถึงในย่านสถานีโอซากะโกะนะครับ ก็มีอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาด เดี๋ยวเราหมุน 1 2 3 ฟิว นี่ก็คือไคยูคังนะฮะเขาบอกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหนึ่งในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ดีที่สุดในญี่ปุ่น แล้วก็มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับผม
อืม
เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่านะ ตอนนี้มีเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไร night aquarium ก็คือชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำในยามค่ำคืน
โอ้ ปิดกี่โมง
ปกติเรามาปิด2 ทุ่ม
เหรอ
แต่ว่ามันไม่ได้ปิด2 ทุ่มตลอดนะ มันจะเป็นช่วงๆอะไรอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันไปเร็วๆๆๆๆก่อน last entry เร็วๆๆ ต้องบอกก่อนว่าคนที่จะเข้าเนี่ย อันนี้บัตรซื้อแยกไม่รวมกับ Osaka Amazing Pass เนอะไป เข้าไปเลยเข้าไปในปากปลาเลย ฟืด แล้วตอนนี้เราก็มาถึงตู้ที่เป็นไฮไลท์ของไคยูคังแล้ว นี่ ด้านหลังของเราคือ น้องหลามวาน
ใหญ่มากต้องมาดูกับตาตัวเองเนาะ
ใช
มี 2ตัวด้วยกันเลยนะในนี้เนาะ
่ แต่ว่า เราอ่ะสองคนเคยพาเพื่อนๆไปดูฉลามวาฬแบบว่าใกล้ชิดมาแล้วเนาะที่ฟิลิปปินส์เนาะ
อืม
ถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นวิธีการไปดูฉลามวาฬที่ใกล้ชิดนะฮะเดี๋ยวเราทำลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะก็ตามไปดูกันได้แต่ว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปเที่ยวไคยูคังกันต่อดีกว่าไป นอกจากที่นี่จะมีพระเอกยักษ์ใหญ่อย่างเจ้าฉลามวาฬให้เราได้ดูกันแล้วนะครับ ก็ยังมีนางเอกตัวจิ๋วที่มาจากเมืองเหนืออย่างภูมิภาคฮอกไกโดให้เราได้ดูกันด้วย นั่นก็คือ Sea Angel หรือนางฟ้าทะเลนั่นเองครับ ซึ่งหาดูในธรรมชาติได้ยากมาก เพราะว่าเราจะพบเฉพาะในเขตทะเลที่มีน้ำเย็นจัดเท่านั้นแหละครับ ตอนนี้เราก็กลับมาจากไคยูคังเรียบร้อยแล้วนะฮะ กับการเข้าชมแบบ night aquarium
อืม
ก็สัตว์หลายๆชนิดเนี่ยมากกว่าครึ่งเนาะ
ใช่
นอนไปแล้ว
อืม
แต่ว่าไอ้ที่ยังเหลืออยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ยังสร้างความตื่นตาตื่นใจได้อยู่นะ
อืม
ชอบตัวอะไรมากที่สุด
อะไรนะ
ชอบตัวอะไรมากที่สุด
ชอบปูมาก เห็นปูอยู่เลยแล้วเหมือนแบบ
อยากกิน
ตื่นเต้นอยากลงไปจับหักขาแล้วกินสดๆเลย
ตายแล้ว ดูพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเขาให้อนุรักษ์ไม่ใช่เหรอ
<chuckles> อ๋อ แต่คือว่าเราไป ปลาวาฬเราไปว่ายที่ของจริงมาแล้วไง
ก็เลยไม่ได้ตื่นตาตื่นใจเท่าไหร่
ใช่ไหม
เพราะว่าจริงๆถ้าดูแล้วอันนี้เหมือนน่าจะตัวเล็กกว่าที่เราไปว่ายน้ำมาเนาะ
เออ ตัวเล็กกว่า
แต่ว่าที่เขาชอบที่สุดนะ เขาชอบโลมา รู้สึกว่ามันขี้เล่น แล้วมันน่าจะคุ้นเคยกับคนมากอ่ะ
เออมันเล่นกับคนเนาะเออใช่
ถ้าอยากรู้ว่าน้องขี้เล่นแค่ไหนก็แวะมาดูที่ไคยูคัง ถ้าเกิดว่ามาที่โอซาก้านะจ๊ะ อ่ะ ไป เรายังไปเที่ยวกันต่อ ไปเร็ว อย่าเพิ่งเหนื่อย ออกกำลัง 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 เราพาเพื่อนๆเดินทางออกจากสถานี osakajo นะครับมายังสถานีเอบิสึโจ ซึ่งตรงบริเวณนี้ก็เป็นอีกหนึ่งย่านสถานที่ท่องเที่ยว ที่เราจะพาเพื่อนๆมาดูสีสันในยามค่ำคืนกันกับย่าน shinsekai ครับ ย่าน shinsekai เป็นอีกหนึ่งย่านแลนด์มาร์คสำคัญของโอซาก้า ที่นี่นอกจากจะมีร้านรวงต่างๆมากมายแล้ว ก็ยังมีหอคอย tsutenkaku ที่เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์สำคัญ ที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของเมืองโอซาก้าในอดีต เพราะในสมัยยุคปี 1912 ที่หอคอยนี้ถูกสร้างขึ้นนั้น ถือว่าเป็นหอคอยที่มีความสูงติดอันดับที่สุดในเอเชียเลยล่ะครับสำหรับใครที่มีบัตร Osaka Amazing Pass นะครับ และชอบชมวิวเมืองจากมุมสูง นี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่ไม่ควรพลาดเลยละฮะ แต่น่าเสียดายที่วันนี้เราพาเพื่อนๆมาดึกไป ก็เลยไม่ได้ขึ้นไปชมวิวจากด้านบนครับ เอาเป็นว่าเราขอชดเชยด้วยการพาไปชมแสงสีจากร้านรวงต่างๆที่อยู่ในย่าน shinsekai เป็นการทดแทนก็แล้วกันนะฮะ และตอนนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่ในย่าน shinsekai นะครับผมนี่มาเจอคุณลุงหน้าดุหน้าดุอันนี้จะเป็นคูชิคัตสึก็คือเนี่ยพวกเสียบไม้ทอดนี่แหละเป็นอาหารขึ้นชื่อของโอซาก้าแล้วก็ร้านเนี้ยเป็นร้านแรกที่เขาเริ่มขาย
อืม
อ่ะเดี๋ยวไปดูว่าคุณลุงหน้าดุจะอร่อยไหมไปเร็วเข้าร้านกันเถอะ
อร่อยไหมเนี่ย
ไม่อร่อยไม่อร่อยตายไม่อร่อยตาย
อร่อยป่ะ ลุง อร่อยป่ะ
ร้านคูชิคัตสึที่เราพาเพื่อนๆมาทานกันในวันนี้มีชื่อว่าคูชิคัตสึดารุมะครับซึ่งมีอยู่หลายสาขาแต่สาขาที่เรามาในวันนี้เป็นสาขาดั้งเดิมซึ่งอยู่ตรงข้ามกับหอคอย tsutenkaku รับรองว่าหาไม่ยากแน่นอนฮะ ตอนนี้สิ่งที่เราออเดอร์ไปก็มาแล้วทุกคน นี่เริ่มด้วยคูชิคัตสึหรือว่าของทอดนะครับ สั่งเป็นเซตใหญ่มา แล้วก็อันนี้เครื่องเคียงเขาน่าจะเรียกอะไรโดเทยากิอะไรสักอย่าง
ก็คืออะไรไม่รู้เนาะ
อยากรู้ไหมต้องลอง มันน่าจะเป็นแบบบุก กับเนื้อ
เนื้อตุ๋นอย่างเงี้ยเหรอ
อันเนี้ยบุก
บุกไปไหน อืม
อร่อย เนื้อนุ่ม
เนื้อไข่พะโล้
มันอมหวานหวานเนาะ เอออร่อยอยู่ โอเคอร่อยอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวเรามากินตัวไอ้นี่กันดีกว่าของทอด แน่ จริงๆเมื่อก่อนอ่ะเขาจะมีเป็นหม้อน้ำจิ้มแล้วก็จุ่มลงไปแล้วก็กินแต่ว่า ตั้งแต่ช่วงโควิดอ่ะเขาเปลี่ยนหม้อออกเป็นที่เหยาะแทน
เอานะ
เนี่ยก็คือตัวนี้ อ่ะราดเลยจ้า มันน่าจะต้องราดเยอะๆหน่อยเนาะ
มีพริกด้วยนะ
เขากินแบบไม่พริกแล้วกัน ร้อน แป้งทอดมันกรอบดีมาก
อืม
ต้อง
อืม
พอกินเสร็จแล้วนะ ไม้นี่ก็เอาไปทิ่มลงในกระบอกไม้ไผ่
หยอกพริกไปเยอะมาก
เป็นไงบ้างเผ็ดปะ
อืม
พริกเขาเผ็ดไหม ไม่เผ็ด <laughs> สรุปนะฮะ ร้านนี้แนะนำให้น่ามาลองสักครั้งหนึ่งเนาะ
อืม
ก็คือทอดมากรอบ แล้วก็แป้งแบบไม่อมน้ำมันดีอะ เนาะ
มีพริก พริกไทย
แล้วก็มีเกลือปะ
กะหรี่ คุณอยากได้แบบไหนคุณนี่เอา
จริงๆเซตที่เรากินอะขาดไปอย่างหนึ่งก็คือผักกาด เขาจะต้องมีผักกาดสำหรับกินคู่กับของทอดอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ว่าขี้เกียจออเดอร์เพิ่มละ ก็เลยเอาเท่านี้ละกันแต่ว่าถ้าเกิดตอนเพื่อนๆสั่งก็อย่าลืมที่จะจิ้มผักกาดมากินด้วยกันกับอันเนี้ยก็จะอร่อยขึ้นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรากินก่อนนะจ๊ะ ตกลงอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยดิลุง เจ๋งอ่ะต้องมาลุง
เพราะว่า
ต้องมากินอ่ะ
เมื่อกี้ที่เรากินกันไปก็เกลี้ยงเลยนะจ๊ะอ่ะก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดไม่ออกก็สั่งถาดรวมไปเลยเขาก็จะรวมทั้งผักรากบัวกุ้งปลาหมึกปลาอะไรอย่างเงี้ยรวมมาให้แต่ว่าถ้าเกิดคิดอ่ะแบบมีอะไรที่รู้สึกว่าเอ้ยไม่กล้าแบบไม่กินหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สั่งแยกเองก็ได้นะครับผมมันก็จะมี
อืม ใช่
เป็นไม้แยกต่างหากแต่จะบอกว่าสั่งเป็นชุดอ่ะเขาเหมือนเป็น value set อ่ะมันก็จะถูกหน่อยอย่างงี้
ก็เหมือนมีซอสให้มีพริกไทยมีเกลือ
สำหรับคนที่อยากปรุงรสเพิ่ม
อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
แต่อีกหนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้อย่างที่เราบอกก็คืออย่าลืมสั่งผักกาดมากินคู่กันไปด้วยมันก็จะอร่อยมากขึ้นนะจ๊ะอ่ะ ไปต่อไปต่อไปต่อ
ไปแล้วนะลุง
ซาโยนาระ และตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆกลับมาอยู่ตรงที่เดิมแล้วนะฮะกับย่านโดบุสึเอ็งมาเอะซึ่งเป็นย่านที่พักราคาประหยัดที่เราอยู่นั่นเอง ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราพาเพื่อนๆเดินตะเวนเที่ยวรอบโอซาก้าเนาะ
อืม
ก็ได้ทำอะไรหลายๆอย่างนะครับที่สำคัญถ้าเกิดใครมาโอซาก้าเนี่ยเราก็จะเที่ยวอยู่ในเมืองอย่าลืมนะไปหาบัตร Osaka Amazing Pass เอาไว้ก็จะช่วยประหยัดในเรื่องของค่าเดินทางรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวได
ใช่ตามที่เราไปอะไรอย่างงี้เนาะอืม
้ อ่ะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะถ้าเกิดว่าใครที่พักในย่านนี้เนี่ยก็ยังสามารถทำกิจกรรมต่อตอนกลางคืนได้นั่นก็คือตรงนี้มีดองกี
เย้
เปิดถึงเช้าเลยนะทุกคนช็อปกันได้ยันเช้าหรือถ้าเกิดใครที่รู้สึกเมื่อยวันนี้เดินเที่ยวมาทั้งวันนะฮะเลยจากดองกี้ไปตรงนี้จะเป็นสปาเวิลด์เขาบอกว่าเป็นออนเซ็นที่ใหญ่ที่สุดในโอซาก้าเลย
หืม
อ่ะนี่เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งใช่ป่ะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเขาขอไปพักผ่อนที่สปาเวิลด์แล้วกันจะไปแช่น้ำร้อนแล้วเดี๋ยวแยกย้ายแยกย้ายแล้วก็แยกย้ายจากคุณผู้ชมด้วยนะครับแต่ก่อนแยกย้ายทำอะไรนะ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับจะได้รู้ว่าไปเนี่ยมันไปที่ถูกกว่าแล้วมันไปได้มากกว่ามันเป็นไงเนาะ
ใช่แล้วครับจนกว่าจะเจอกันใหม่ใน EP หน้ามีอะไรอยากแนะนำติชมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะจ๊ะบ๊ายบายอ่ะเขาไปแช่น้ำร้อนแล้วนะบ๊ายบาย
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
ลาก่อน
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งดีกว่าช้อปปิ้ง
มาสรุปค่าใช้จ่ายจากการเดินทางเที่ยวโอซาก้าแบบ one day trip ของเสกะโต้งกันนะครับ แต่ใน EP นี้เนี่ยค่าที่พักจะเป็นค่าที่พักสำหรับ 2 คืนหลังจากที่เรากลับจาก Universal เมื่อวานและก็คืนวันนี้ด้วย รวมกับค่าบัตรกิจกรรมและค่าอาหารใช้กันไปทั้งสิ้นคนละ 2,810 บาทครับ จ่ายน้อยกว่าก็ไปได้มากกว่านะครับ EP หน้าพาย้ายไปสู่เมืองมรดกโลกที่มีอายุมากกว่าพันปี อดีตเมืองหลวงเก่าของประเทศญี่ปุ่นอย่างเกียวโต ที่นี่นอกจากจะเป็นแหล่งรวมมรดกทางด้านวัฒนธรรมแล้วนะฮะก็ยังรวมของอร่อยๆไว้อีกมากมายเลย อยากรู้ว่า EP หน้าจะเป็นอย่างไร ห้ามพลาดครับ